ไม่ทันต่อไป
ไม่สนใจเอาเริ่ม
เมสซี่ยัง ค่อยๆเอาละครับ
บอลอยู่ที่แกเรตเบอรี่นะฮะเบอรี่จ่ายมาครับ
โอ้ เอาแล้วสวยแล้ว
อยู่ที่ลูกากูลุ้นเดียวแล้วลูกากูจะใช้โอกาสเปลืองไหมแล้วยกอีกทีแล้วยิงเรียบร้อย
ไปแล้วครับ แล้วลูกกูโยกมาจังหวะนี้แล้วยิงเรียบร้อย เอาแล้วครับ
เน้นชัวร์นะฮะมาชมภาพช้าอีกครั้งนะแม่ท่ายกของลูกากู
เป็นฝั่งชัปปุยกับแชมป์โลกนะครับแอมสปิลอสโอ้โหยิงขึ้นนำไปก่อนครับเนี่ยครับ
ชับปุยมีเยาะเย้ยนะฮะเยาะเย้ยฝั่งนี้ด้วย
มีสอง
ทิมฮอเวิร์ดนะฮะให้ดูภาพช้ากันอ๋อไม่ทันดูอีกนะฮะ
ลุ้นเอาประตูตีเสมอครับ
เมสซี่ครับโยน corner มาแล้วโค้งเรียบร้อยโอ้
แล้วได้ เรียบ
เข้ายังไง
เอาแล้ว
1-1เลย
วุฒแก้ครับลูกนี้
โอ้โหเซโยบุสเกตนะฮะเมสซี่เปิด
เนี่ยครับ แล้ว โอ้โห โอ้โหคือจังหวะนี้จะยิงแล้วนะครับแม่ โอ้โหโดนเท้าฟาวในเขตโทษครับ
ชับปุยจะเป็นคนยิงนะฮะ
เอาละครับ แชมป์โลกเราเทนให้ครับเลยแล้วไปแล้วยิง
โอ้ย
ไม่ได้ ไม่ได้ประตูขึ้นนำลง
อย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งดีใจโดนบุกอีกแล้วโดนบุกอีกแล้วข้างหน้ามีแล้วมาไป
ลงเลย แล้วอุ้ยเฮ้ยแล้วยิง
บางลีได้ยิงเรียบร้อยโอ้
โอ้
มัวแต่ดีใจ
ย เมื่อกี้ดีใจเซฟได้ปล่อยจอย
เซฟได้ปล่อยจอยครับ
เอาแล้วครับ
โอ้
รอดบัตรได้อีกนะครับผมยิงขึ้นนำให้กับเอเวอร์ตันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ2-1
ไม่เกิดลิ้นลุกขึ้นดีใจแล้วแต่หารู้ไหมเขาเอาบอลมาเล่นต่อนะฮะ
นี่ฮะบอลมาเข้าทางพอดีสลับข้ามฟ้าครับเปลี่ยนทางสวยครับรอดบักลี่ แล้วจังหวะนี้โอ้โหมาเจโรโน่
สมเป็นมัสเคลาโน่มาก
สไลด์มาก่อนเลยครับ
จังหวะนี้ เลตันเป้ครับ
บอล เอาแล้วครับ
น่าจะชุบโอ้ยยิงเลยครับ
โอ้โหลูกนี้
โหดเหี้ยมมาก
ออกครับทดเวลาบาดเจ็บ3 นาทีนะครับ
ยังพอมีเวลาสำหรับบาร์เซโลนาครับ
เอาแล้วครับทอมเทเบอรี่โดนเนมาตัดได้แล้วเมื่อกี้ครับเทปูนการเตะมุมไปแล้วฮะ เมื่อกี้ก็ไปได้จากเตะมุมมาแล้วแล้วโยนมาเสาแรก
สั้นไปนิดนึงนะฮะ
ผมสกัดได้ครับโคมัน
ขอบคุณพังช้างด้วยฮะแล้วก็ฝากเกม FIFA Online 3ด้วยนะครับผม
ขอเชิญนักฟุตบอลขึ้นเวทีต่อนะฮะ คุณสิทธิวีชัยนะฮะ คุณชาริล คุณเกิกฤทธิ์แล้วก็คุณ